สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะกับผมป๋าเหน่ง Channel นะครับนะ วันนี้จะมา เล่นเกม E๊uro Truck Simulator 2 นะครับนะ จะเป็นเกมก็ใช่หรือจะเป็น โปรแกรมฝึกขับรถก็ใช่นะครับ แล้ววันนี้จะมา จะพาไปส่งเครื่องจักรนะครับ ผมวิ่งมาจากสวีเดนประเทศสวีเดนก็จะไปสู่ประเทศอิตาลีนะครับนะ ผมว่าจะลงคลิปเมื่อกี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าคลิปมันยาวมาก ยาวมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนะ เรามาดูภายนอกรถดีกว่าว่า ผมกำลังขนส่งอะไรครับเนี่ย นี่ไงโอ้โห จะเอาโฟล์คลิฟต์ไปซ่อมนะครับเนี่ย ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะ เอาโฟล์คลิฟต์ไปส่ง ให้ลูกค้านะครับนะเพราะลูกค้ากำลังรออยู่นะครับ เอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราเดินทางกันดีกว่าครับ เอาไปเลยเชฟ เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเนี่ยถนนเส้นนี้ โอ้เสียงเครื่อง V8 สุดยอดเลยครับเนี่ย มันจะออกกระหึ่มดีนะเสียงเครื่อง V8 ดังสุดกระหึ่มมากเลยนะเนี่ย เขาจะเอาเครื่องจักรพวกรถโฟล์คลิฟต์นะครับไปส่ง ที่ประเทศอิตาลีนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็ขับรถอยู่ในเขตประเทศ อิตาลีนะครับ เพื่อจะไปส่งของให้บริษัทนะครับ ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่เมืองไหนก็ไม่รู้ก็ ผมก็ต้องเดินตามGPS เลยครับ <laughs> มี GPS ด้วยนะครับ ถ้าเห็นป้ายบอกความเร็วก็สแกนเลยครับ คุณวิ่งเท่าไหร่ วิ่ง 80 หรือวิ่ง 90 ประเทศอิตาลีนี่ก็ ใช้ความเร็วนี่ไม่เกิน 80 นะครับนะ แต่ถ้าเป็นฝรั่งเศสนี่ฝรั่งเศสสเปนนี่ประมาณ 90 นะครับ ว่า วิ่ง 85 ก็ได้นะครับนะ แต่ถ้านิดเดียวนี่ถือโดนค่าปรับเลยครับ ว่า 80 ก็พอแล้วครับ ปลอดภัยที่สุดครับ เพื่อชีวิตและทรัพย์สิน เสียงเครื่องเพราะมาก ถนนสวยมากอ่ะอิตาลี วันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปมาประมาณสักห่างกัน3 เดือนแล้วนะครับนะไม่ได้ลงคลิปไปนานแล้วครับ เผื่อมีอะไรใหม่ๆเราจะให้มาดูกันนะครับ ผมใช้คีย์บอร์ดเล่นนะครับนะ <laughs> เอาคีย์บอร์ดกับเมาส์มาเล่นครับ ใช้เมาส์นี่มองซ้ายมองขวานะครับแต่ว่าเอาคีย์บอร์ดมาขับเคลื่อนครับ อยากจะซื้อไหมเนี่ยนะอันพวงมาลัยผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะราคาก็ต้องหลักหมื่นนะครับ แต่มันก็สมจริงดีนะ แต่ถ้าเป็น จอยพวงมาลัยราคา 2,000 3,000 นี่ หักนิดเดียวมันก็เลี้ยวไปโอ้ แต่ว่าก็พอใช้ได้นะ แต่ว่าเล่นไม่สนุกเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สมจริงเท่าไหร่นะ เหลือระยะทางกี่กิโลนี่โอ้382 กิโล เฮ้ยมัวแต่ดูแผนที่ อันตรายนะครับเนี่ย <laughs> รถเบียดข้างทางเลย ฮามาก <laughs> มีอุโมงค์ลอดภูเขาด้วยนะครับเนี่ย มันสวยอ่ะ ขับรถบรรทุกก็ต้องชิดขวาตลอดนะครับนะถ้าเป็นเลนขวานะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยก็คือ ชิดซ้ายตลอดนะครับเข้าเลนซ้ายตลอด ถ้าเลนขวานี่เอาไว้สำหรับแซงนะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยนะ ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับเป็นเขาจะวิ่งขวานะครับ เลนซ้ายเอาไว้พวกวิ่งแซงนะครับ ถ้ามีรถด้านข้างเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนเลนนะครับ มิฉะนั้นจะเกิดอันตรายได้นะครับ เห็นไหมเราว่าแล้ว เราต้องขยับให้เขานะครับนะ ถ้ารถออกมานะครับ นี่แค่นี้ ง่ายๆครับ การใช้ถนนเนี่ย ใครว่ายาก ถ้าคุณเคารพกฎจราจรถ้าดู รู้จัก ดูเครื่องหมายดูป้ายอะไรแบบนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ฮะดูรีวิวแล้วกัน ไม่มีนะครับ โอ้โหสวยอ่ะ จ้าบว่ะ โหแจ๋วจริงๆเลย Scania เป็นรุ่น S Series นะครับ S 520นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น S นะครับก็คือเป็นรุ่นที่ พี่ใหญ่สุด ใน Scania นะครับคือรุ่น S Series นะครับ แต่ถ้าเราลงมาก็คือเป็นรุ่น R รุ่น R Series R รองลงมาก็ J T ก็มาตามสุดก็คือรุ่น P นะครับนะที่คนไทยนิยมใช้มากที่สุดนะครับ ที่ผลิตในไทยนะครับก็คือ ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น P Series ขายดีมากกว่า โอ้กลัว อ่านอะไรก็ไม่ออกเลย ขับช้าๆขับช้าๆนะครับ บรรทุกขับเร็วไม่ได้เดี๋ยวสินค้าอะไรมันจะเสียหายอีกยุ่งอีก โอ้โหเสียงเครื่อง V8 นี่คำรามจริงแล้วเนี่ย ไหลลื่นด้วยอะ <laughs> แต่ข้อเสียคือมันกินน้ำมันนะ ธรรมดาเนาะใช่ไหมล่ะ เห็นตำรวจก็ต้องชะลอชะลอ ตำรวจจับอะไรเนาะ ใกล้จะ ชิดขวาแล้วนะครับนะ GPS บอกว่าให้เลี้ยวขวานะครับชิดขวา จะไปเมืองไหนเนี่ย เมืองบาริหรือเปล่า ภาษาอังกฤษบอกว่าบาริ มัน สะพานข้ามแยกโอ้โห สวยมากเลยนะเนี่ย มันสะดวกกว่านะครับนะเวลาวิ่งรถ วิ่งทางไกลๆยาวๆอย่างนี้ต้องใช้สะพานข้ามแยก โอ้ความเร็วเกินแล้วครับเนี่ย ที่จริงก็วิ่ง 85 ได้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกินนิดเดียวนี่เสียค่าปรับเลยครับ ถ้ามาตรฐานคือ 80 นะครับ ขับรถไม่เกิน 80 ห่างกัน 5 กิโลนะครับ โอ้ สวยมากอะ ฮะดูภาพนี้หน่อยนะครับ หัวสวยอ่ะ โอ้โห ใหญ่สุดๆเลยครับ ตอนนี้ผมก็วิ่ง รถวิ่งเครื่องจักร ไป วิ่งงานโฟล์คลิฟต์นะครับ ผมไปเอาโฟล์คลิฟต์มาจากสวีเดนนะครับนะ เขา ผมวิ่งออกมาจากจุดเริ่มต้นก็คือประเทศสวีเดนนะครับ เพื่อที่จะไปส่งรถโฟล์คลิฟต์ไปที่ประเทศอิตาลีนะครับ ถ้าพูดไม่ชัดถ้าพูดสลับคำก็ขออภัยด้วยที่นี้ด้วยนะครับนะ ก็คือว่า ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ บางทีผมพูดเร็วไปหน่อยนะครับนะ โอ้ใกล้จะค่ำแล้วนะเนี่ย ดูสิ โอ้โห ตรงไปครับผม ตรงไปครับ แต่ถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปทางด่วนนะครับนะ จะไปเข้าเมืองอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โห มีแต่ตึกสูงเท่านั้นเลยนะเนี่ย ประเทศอิตาลี ประเทศอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ตอนใต้ของ ยุโรปนะครับ ประเทศอิตาลีนะครับอิตาลีสเปน เป็นประเทศที่อยู่ใต้สุด ของยุโรปนะครับ เมืองหลวงคือเมืองโรมนะครับกรุงโรมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถนนสวยมากอะอิตาลี คนที่ทำเกมเนี่ยออกมาเนี่ยถือว่าโคตรเก่งเลยครับเนี่ย เสียงเครื่องรถยี่ห้อนี้ต้องเสียงอย่างไรนะครับนะ ถ้าขับยี่ห้ออื่นเสียงเครื่องยนต์มันจะต่างกันนะครับนะ มันจะไม่เหมือนเกม simulator ทั่วไปนะครับ ทางค่ายเกมเนี่ยเขา อัดเสียงเครื่องยนต์อัดเสียงแต่ละยี่ห้อนะครับนะมันจะเสียงเป็นอย่างไรนะครับนะ นี่แหละครับคือ ผลการให้มาเล่นเกมมันสมจริงมาก ครับ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมา5 เดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตั้งแต่ปีใหม่ <laughs> โอ้โหโหโห มีลูกศรด้วย ระวังรถด้วย มันต้องมองนะครับนะการขับรถบรรทุกนี่ หนึ่งต้องมีความรับผิดชอบสูง ต้องมีความรอบคอบสูงนะครับนะขับรถบรรทุกนี่ ดูซ้ายดูขวาว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับนะ225 ยูโรครับ จ่ายค่าผ่านทางด่วนนะครับ ตอนนี้ออกจากทางด่วนแล้ว70 70เย้ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว เราจะเอารถโฟล์คลิฟต์ไปส่งนะครับ ไปส่งโฟล์คลิฟต์ก่อน ผมวิ่งมาจากสวีเดนนะครับ อยู่แถวเมืองหลวงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้ ทารานโตหรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับ ค่อยๆไปนะครับ คุณจะไปเล่นแบบซิ่งๆเหมือนเกมอื่นก็ไม่ได้ <laughs> 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใกล้ถึงวงเวียนแล้ว โอ้โห ใกล้จะถึงแล้ว อะไรวะ ฮะ เหตุการณ์เหรอ ไปได้ไปได้ ไปได้ครับ ตำรวจจับรถตู้เหรอ โห ค่อยๆวิ่งไปนะครับ ค่อยๆวิ่งไปนะครับ 80ระบบ cruise control ก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่า ใกล้จะถึงบริษัทแล้วครับ ใกล้จะถึงบริษัท แล้วครับ โห จับรถลัมโบกินี่อย่างเงี้ย โอ้โห ดูข้างขวา จำกัด 40ดูรถด้วย ผมระบาดเสียวสวยครับจุดนี้ 50เย่ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว กว่าจะได้ถึงจุดหมายเนี่ย เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีก ใช่บริษัทนี้หรือเปล่าครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ Exoma บริษัท ถึงแล้ว อ๋อ ติดต่อเจ้าหน้าที่ครับ จะให้จอดที่ไหนเนี่ย โอ้โหเข้าข้างในเลยเหรอ หาได้กัน เรามาดูกันนะครับว่าจะถอยแบบไหนนะครับเนี่ย จะถอยแบบ กากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เรามาดูนอกรถกัน นะครับว่าเป็นอย่างไร ดูภายนอกรถสิครับนี่ ใหญ่จริงๆเลย S Series Scania บอกตรงๆเลยว่าแม่งโคตรใหญ่มากอ่ะ <laughs> S Series นะครับ เดี๋ยวผมถอยให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมถอยให้ดูก่อนนะครับ โอ้ติดกับดักเลย ผมไม่ได้เล่นมา5 เดือนแล้วนะครับ <laughs> เวลาถอยถอยยากมากครับ <laughs> ผมก็ถอยรถไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกครับ ไม่มีใครเก่งมาแต่ท้องแม่หรอกครับ เราก็ต้องฝึกนะครับ ความเก่งความฉลาดเลยเราก็ต้องฝึกมาก่อนนะครับ เราต้องฝึกเอาครับ นี่ <laughs> ตลกชะมัดเลย ถอยแบบล้อเล่นนะ <laughs> สีเขียวแล้ว ถ้าสีเขียวก็คือว่าผ่านแล้วนะครับ บีบแตรซะหน่อยครับ <laughs> เสียงแตรเสียงแตร <laughs> โอเค โอเค ไว้เยี่ยมไปเลยล่ะ เพราะว่าหางโรเบตัวนี้มันล้อหลังมันเลี้ยวได้นะครับ เพลาหางเทรลเลอร์เนี่ย มันเลี้ยวได้นะครับ ที่จริงมันเป็นหางเทรลเลอร์5เพลานี่แหละครับ ดับเครื่อง เอารถโฟล์คลิฟต์ไปส่งบริษัท ได้เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห 160,000เลยเนี่ย เลเวล 47 ถ้าอีกนิดเดียวก็จะถึงเลเวล 48 แล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ก็คือ วันนี้ป๋าเหน่งถอยรถกากมากครับพี่น้อง <laughs> ผมก็ไม่ได้เล่นมา5 เดือนแล้วครับ ผมก็เล่นไม่เป็นเลยครับ <laughs> เล่นมา5 เดือนแล้วครับ ไม่ค่อยเล่นมา5 เดือนแล้วครับ ก็คือผมจะไปดูคลิปYouTube นะครับเราดู คลิปคนอื่นเล่นนะครับ <laughs> เอาล่ะไม่ให้การเสียเวลานะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ มีอะไรดีๆมาฝากกันนะครับนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้.